เปิดตัวอย่างเป็นทางการ MiG สามสิบห้า ความภาคภูมิใจแห่งรัสเซีย หลังจากการรอคอยอันยาวนานและข่าวลือมากมายในที่สุด MiG สามสิบห้า เครื่องบินขับไล่ multirole ยุคใหม่ จากรัสเซียก็ถูกเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกอย่างเป็นทางการเครื่องบินลำนี้ไม่ได้มาเพียงแค่รูปลักษณ์ทันสมัย แต่ยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคที่พร้อมตอบสนองทุกภารกิจทั้งการสู้รบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน ด้วยสมรรถนะขั้นสุดยอด MiG สามสิบห้า จึงกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทั่วโลกจับตามองในขณะนี้ ความเร็วเหนือเสียงผสานความคล่องตัวระดับเทพ MiG สามสิบห้า ถูกออกแบบมาให้สามารถทำความเร็วได้ถึง maks สองจุดสองห้า หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นระดับความเร็วเหนือเสียงที่สามารถแซงหน้าเครื่องบินหลายลำในสนามรบยุคปัจจุบันได้อย่างขาดลอยนอกจากความเร็วแล้วจุดเด่นอีกอย่างคือ ความคล่องตัวที่เหนือชั้นด้วยระบบควบคุมทิศทางไอพ่นหรือ ที วี ซี Thrust Vectoring Control ซึ่งช่วยให้ MiG สามสิบห้า สามารถหมุนตัวหลบหลีกหรือเข้าโจมตีศัตรูได้แม้ในระยะประชิดอย่างแม่นยำ ระบบเรดาร์ อี เอส เอ ล้ำสมัยเพิ่มขีดความสามารถเชิงรุก หัวใจสำคัญของ MiG สามสิบห้า คือเรดาร์ อี เอส เอ รุ่น แซด เอช ยู เค เอ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุดในโลกด้วยการใช้เทคโนโลยี Active Electronically Scanned Array ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันในระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และยังสามารถติดตามเป้าหมายทั้งในอากาศบนบกและแม้กระทั่งบนผิวน้ำอย่างแม่นยำ เทคโนโลยีนี้ทำให้ MiG สามสิบห้า กลายเป็นเครื่องบินรบที่มีดวงตาคมชัดระดับอินทรีเหนือสนามรบ อาวุธนำวิถีอัจฉริยะพร้อมโจมตีทุกทิศทาง MiG สามสิบห้า มาพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่หลากหลาย และทรงพลังไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศอย่าง อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด และ อาร์ เจ็ดสิบสาม สำหรับการรบกลางอากาศหรือ เค เอช สามสิบเอ็ด และ เค เอช ยี่สิบเก้า สำหรับโจมตีภาคพื้นดิน รวมถึงระเบิดอัจฉริยะแบบ เค เอ บี Series ที่สามารถนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือดาวเทียมได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเคลื่อนที่หรือที่มั่นถาวร MiG สามสิบห้า ก็พร้อมปลดปล่อยอาวุธถล่มได้อย่างเฉียบขาด คอกพิทอัจฉริยะผสานระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าจับตาของ MiG สามสิบห้า คือคอกพิทดิจิทัลเต็มรูปแบบด้วยหน้าจอแบบเป็น ซี ดี ขนาดใหญ่หลายจอระบบควบคุมแบบ Hottest Hands on Throttle and Stick และหมวกนักบินแบบอัจฉริยะ เอช เอ็ม ดี เอช อี แอล เอ็ม อี ที เอ็ม โอ ยู เอ็น ที อี ดี Display ที่สามารถแสดงข้อมูลสำคัญตรงหน้าตาทำให้นักบินสามารถตัดสินใจและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องละสายตาไปจากเป้าหมายแม้แต่วินาทีเดียว ระบบป้องกันตนเองชั้นสูงรอดจากศัตรูอย่างมั่นใจ MiG สามสิบห้า ไม่ได้เก่งแค่โจมตีแต่ยังมาพร้อมระบบป้องกันตัวอันชาญฉลาด เช่นระบบแจ้งเตือนเรดาร์ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ระบบเตือนการถูกล็อกเป้า ระบบสัญญาณรบกวน อี ซี เอ็ม และระบบปล่อยเป้าลวงทั้งแบบอินฟราเรด และเรดาร์ทำให้ MiG สามสิบห้า มีโอกาสรอดจากการโจมตีของข้าศึกได้สูงกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด และสามารถบินกลับฐานได้อย่างปลอดภัยแม้ผ่านการสู้รบอย่างดุเดือด ภารกิจหลากหลายครอบคลุมทั้งกลางอากาศและภาคพื้นดิน MiG-35 ถูกออกแบบให้สามารถทำภารกิจได้ครอบคลุมทั้งการรบกลางอากาศ Air Superiority การโจมตีภาคพื้นดิน Ground Attack การลาดตระเวน การสกัดกั้นเป้าหมาย และแม้กระทั่งปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ MiG-35 จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่เป็นแพลตฟอร์มรบครบวงจร ที่กองทัพใดได้ครอบครองก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย และคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ การพัฒนาและการส่งออกสู่นานาชาติ ถึงแม้ MiG-35 จะเป็นเครื่องบินจากรัสเซียแต่ก็ถูกออกแบบมาเพื่อการส่งออกสู่พันธมิตร ในหลายประเทศทั่วโลก ปัจจุบันมีหลายชาติที่แสดงความสนใจทั้งในเอเชียแอฟริกาและละตินอเมริกาด้วยราคาที่แข่งขันได้สมรรถนะสูง และความยืดหยุ่น ในการใช้งานทำให้ MiG-35 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการยกระดับกำลังทางอากาศ โดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากตะวันตก ข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เมื่อเปรียบเทียบ MiG-35 กับเครื่องบินรบในระดับเดียวกันเช่น เอฟ สิบหก วี เจ เอฟ สิบเจ็ด Block สาม หรือแม้แต่ เจ เอส สามสิบเก้า ไกรเพลินจะพบว่า MiG-35 มีจุดแข็งหลายด้านเช่นความสามารถในการบรรทุกอาวุธ ความคล่องตัวจากระบบ ที วี ซี และเรดาร์ อี เอส เอ ที่ทันสมัย โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมการรบที่ไม่เป็นมิตร MiG-35 สามารถปรับตัวได้ดีกว่าหลายรุ่น ทำให้เป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขามบนเวทีโลก บทสรุป MiG-35 คือก้าวใหม่ของการรบทางอากาศ MiG-35 คือเครื่องบินขับไล่มัลติฟังก์ชัน ที่รวมความเร็วความคล่องตัวเทคโนโลยีล้ำยุค และระบบอาวุธชั้นนำเข้าไว้ด้วยกันในลำเดียวไม่ว่าจะในภารกิจแบบใด MiG-35 ก็พร้อมรับมือ และสร้างความได้เปรียบในทุกสนามรบการเปิดเผยครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้โลกต้องหันมามองรัสเซียในมิติใหม่ แต่ยังส่งสัญญาณชัดเจนว่าสมรภูมิทางอากาศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยังไม่สิ้นสุดการแข่งขัน หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้หรืออยากรู้จักเทคโนโลยีทางทหารล้ำยุคจากทั่วโลกฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปที่ทั้งมันเข้มข้นและแน่นไปด้วยข้อมูลที่คนรักอาวุธไม่ควรพลาด MiG-35 เครื่องบินรบรัสเซียเทคโนโลยีการทหาร อี เซยุทโธปกรณ์ข่าวความมั่นคงอากาศยานรบอาวุธอัจฉริยะกองทัพรัสเซียรบทางอากาศ หากต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือให้จัดทำแบบ พี ดี เอฟ สไลด์เพื่อใช้งานต่อในคอนเทนต์อื่นบอกได้เลยครับ